ดีครับ อยู่กับผมออโต้ในคลิปนี้ผมจะมาตอบคำถามที่เพื่อนๆถามผมเข้ามาเยอะมากๆ ว่าตัวของคาซึฮะกับ Chevreuse ใคร buff ได้แรงกว่ากันถ้าเราเล่นเป็นทีมไฟและสายฟ้า เดี๋ยวคลิปนี้มีคำตอบจากการ test มาให้ครับ แต่ก่อนที่เราจะไปเข้าเนื้อหากันสำหรับใครที่กำลังหาช่องทางในการเติมเกม Genshin Impact ในราคาที่ถูกมากกว่าเติมเอง แนะนำเลยครับ เติมที่ PowerPay นั้นถูกและประหยัดมากๆเลย คิดจะเปย์ต้องคิดถึง PowerPay เลยครับ เติม Genshin อย่างสะดวกสบายรวดเร็วว่องไวทันใจลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยครับ เดี๋ยวเรามา test ที่ตัวละครตัวแรกกันก่อนเลยครับ Raiden Shogun การ test นั้นเราจะใช้ทีมเดียวกันเลยต่างกันเพียงแค่ว่าทีมหนึ่งใช้ Chevreuse ทีมหนึ่งใช้คาซึฮะครับ โดยที่ stat ของไรเดนนั้นจะเป็น stat เหมือนเหมือนกันเลยในการ test ครับผม พลังโจมตี สามพัน นะครับ แล้วก็อัตราคิ หกสิบสี่ cri damage หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แล้วก็ฟื้นฟูพลังงานเกือบเกือบสองร้อยเจ็ดสิบ ครับ โอเค แล้วก็ใช้อาวุธเป็นง้าวประจำตัวนะครับผม artifact ก็ใช้เป็นเซตสี่ Emblem นะฮะอ่ะเดี๋ยวดูรายชิ้นเลยก็เน้นไปที่ cri rate cri damage นะครับ เอ ที เค ฟื้นฟูพลังงาน แต่ว่า Raiden Shogun ตัวนี้นะครับ จะใช้เป็น เอ ที เค กับ เอ ที เค เนาะ โอเคนะครับผม แล้วก็ใช้สุดท้ายเป็นความแรงกี้ครับ ก็อันนี้จะเป็นกลุ่มดาว ซี หก แต่จริงๆอ่ะ damage มันสุดแค่ ซี สาม อ่าเพราะฉะนั้นมัน test ได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็อัพทุกอย่างเต็มหมดเลยใน skill สำคัญสำคัญ ทีมแรกที่เราจะ test กันจะเป็นทีมทีมนี้ครับ Raiden Hyper Carry ประกอบไปด้วยซาระ แล้วก็คาซึฮะ แล้วก็เบนเน็ตสำหรับคาซึฮะผมจะแบ่งออกเป็น สอง เคสนะครับ ก็คือเคสแรกจะใช้เป็นดาบ สี่ ดาว แล้วก็อีกเคสหนึ่งจะใช้เป็นดาบ Freedom ดาบ ห้า ดาว เดี๋ยวเรามาดูการ test ใน Abyss ชั้น สิบสอง กันครับ ว่าไรเดนนั้นจะปาดได้แรงเท่าไหร่นะครับ จาก stat เล่นจริงเลยนะทำ cri rate cri damage balance มาแล้วนะครับ ปาดไปโป้งนะครับเจ็ดแสนสาม อ่า อันนี้ใช้ buff คาซึฮะ ดาบ สี่ ดาวไซฟอร์สนะ และการ test ลำดับถัดมาเราจะ test เป็น Chevreuse กันบ้างครับ stat ของ Chevreuse ก็จะเป็นตามนี้ครับผมก็คือเราจะปั้นเลือดไว้ สี่หมื่น เพื่อให้ buff เอ ที เค ได้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง อ่า ตัวละครตัวนี้นะครับ ก็คือขึ้นอยู่กับสายที่เพื่อนๆชอบเล่นเลยมันเล่นได้หลายแบบนะครับ อย่างผมมาผมเล่นเป็นฟาโวแล้วก็ทำ cri rate ไว้ ห้าสิบ เพื่อให้มันติดฟาโวด้วย แต่บางคนใส่หอกเลือดก็เล่นได้เหมือนกัน จะใส่เป็นเซตสี่โดเบตหรือเป็นสี่เทนนาก็ได้ครับ สี่เทนนามันสามารถทำให้ฟิต snap ไปได้ ทีนี้ก็เลยทำให้ damage ของฟิตมันสูงขึ้น หรือเซียงหลิงก็เล่นได้เหมือนกัน หรือใส่เป็น สอง เลือด สอง เลือดก็เล่นได้ครับ อันนี้เดี๋ยวจะลองให้ดูเป็นกลุ่มดาว ซี หก ก่อน จริงๆในทีมไรเดนน่ะกลุ่มดาว ซี หก อ่ะ มันไม่ได้ต่างอะไรกับ ซี ศูนย์ เยอะเลยครับ ซี หก ของ Chevreuse มันจะไปเด่นกับพวกโยอิมิยะมากกว่า อ่ะ มา test แบบเดียวกันเลยครับใน Abyss ชั้น สิบสอง นะครับ แล้วก็ชาร์จยิงไป แล้วก็ ulti ไป เติม dissolve เรียบร้อย ซาระ อี คิว ครับ สลับมาที่ไรเดนแล้วก็ปาดปาดไปทำ damage ได้เท่าไหร่เอ่ย โป้งนะครับ เจ็ดแสนสี่หมื่น โอ้โห เกือบเกือบ เจ็ดแสนห้า ครับ สังเกตได้ว่าตัวของเชฟนั้น buff ได้แรงกว่า คาซึฮะ แต่ก็ไม่ได้ buff ได้แรงกว่าเยอะมากนะ เพราะของคาซึฮะน่ะเจ็ดแสนสาม อันนี้คือ เจ็ดแสนสี่ ฮะ แล้วทีนี้เราจะให้คาซึฮะนั้นมาถือดาบ Freedom แล้วไปดูผลลัพธ์การ test อีกครั้งครั้งหนึ่ง บอสตัวเดิม Abyss ห้องเดิม เหมือนเดิมทุกอย่างเลยครับ เพียงแค่เปลี่ยนดาบเป็น Freedom แค่นั้นเอง อ่ะโอเค เบนเน็ต buff ไปนะครับ ซาระ อี คิว แล้วก็ท่านโชกุนปาดนะครับ เราทำ damage ได้เท่าไหร่นะครับ โป้งนะครับ เจ็ดแสนแปด นะครับ อันนี้มันเนื่องจากเป็น Freedom ขัด ห้า ด้วยมันเลยแรงแบบแรงมาก ถ้า Freedom ขัด หนึ่ง มันก็จะแรงกว่า Chevreuse ขึ้นมา ผมก็ได้ลอง test ดูแล้วเหมือนกัน สรุปผลการ test ทั้งหมดออกมาตามนี้ครับ ทางฝั่งซ้ายมือสุดคาซึฮะ บวกกับดาบไซฟอร์สนะฮะ buff ไรเดนได้ เจ็ดแสนสาม ทีนี้ตัวของ Chevreuse นะครับ ที่ปั้นเลือด สี่หมื่น buff ไรเดนได้ เจ็ดแสนสี่หมื่น เกือบเกือบ เจ็ดแสนห้า แล้วก็คาซึฮะที่ถือดาบ Freedom ครับ สามารถ buff ไรเดนได้ เจ็ดแสนแปด ครับผม ถ้าเราดูจากสรุปทั้งหมดในนี้ก็คือเพื่อนๆ สามารถที่จะเอาตัวของ Chevreuse นั้นมาแทนตำแหน่งคาซึฮะได้เลยในทีมทีมนี้นะ ต้องเป็นทีมที่มีแค่ไฟกับสายฟ้าเท่านั้นนะครับ อย่างในทีมเนี้ยมันสามารถเล่น Chevreuse ได้ แปลว่าเพื่อนๆนั้นสามารถให้คาซึฮะไป buff ทีมอื่นไปรวบทีมอื่นไปเล่นกับตัวอื่น ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีที่ดีมากๆที่ทำให้ ไอ ดี ของเรานั้นมันยืดหยุ่นตัวละครได้มากยิ่งขึ้น เอา Chevreuse ไปเน้นทีมไฟกับสายฟ้าแล้วเอาคาซึฮะไปเล่นกับตี้ตี้อื่น ในเรื่องของความหลากหลายการเจอมอนหมู่การเจอบอสด้วยคาซึฮะจะหลากหลายและโดดเด่นมากกว่าครับ แล้วมีตัวละครตัวไหนล่ะที่เล่นกับ Chevreuse ได้ดีอีกบ้างครับ โยอิมิยะ ฟิตยาเอะอะไรเงี้ยเล่นได้ดีมากๆเลยครับ หรือจะเล่นเป็นไรเดน Chevreuse แล้วก็เซียงหลิงเบนเน็ตก็เล่นได้เหมือนกันครับผม อันนี้ให้ลองสังเกตนะว่าฟิตได้ buff จาก Chevreuse ไปนะครับ โอ้โห เมื่อกี้ ห้าหมื่นหกพัน ครับ แล้วนกฟิตเนี่ยจิกประมาณ สองหมื่น กว่าๆแบบรัวๆทีๆ โยอิมิยะก็ได้รับ buff นะครับ โอ้โห ยิงแบบแรงแบบแรงมาก เมื่อกี้ยิงเกือบ เจ็ดหมื่น นะครับ แล้วก็ทำ damage ต่อๆแบบรัวๆๆๆไปเลย แล้วก็ overload overload นะครับผม โอ้โห สังเกตว่า damage ในตี้ของโยอิมิยะเนี่ยมันเพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลย เราเล่นแค่ rotation เดียวมอนนี้เข้า phase ไปแล้วครับ และอีกหนึ่งตัวละครที่เก่งขึ้นแรงขึ้นเหมือนกัน ยาเอะครับ ตอนนี้ยาเอะได้รับความนิยมมากๆเลยในทีม Overload ครับ เดี๋ยวจะให้ดู damage ของยาเอะที่ยังไม่ได้รับ buff อะไรเลยผ่าแบบ สามหมื่นเก้าพัน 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 รัวๆ อันนี้มันเป็นยาเอะ ซี หก นะ แต่ว่าเอ่อไม่ว่าจะเป็น ซี ศูนย์ หรือ ซี หก เนี่ยผมลอง test มาแล้วว่า damage มันจะเพิ่มขึ้นเท่าตัวเหมือนกัน ฟิสเก่งขึ้น ยาเอะเก่งขึ้น โยยเลยได้ทีมใหม่ในปัจจุบันนี้ครับเป็นทีม Overload ครับ ซึ่งทีมเนี้ยมันมีตัว damage สามตัว มันเลยแบบเคลียร์บอสเคลียร์มอนได้โหดมากครับผม มันกลายเป็นว่ายาเอะอ่าแรงขึ้นนะครับ ฟิสแรงขึ้น โยยก็แรงขึ้นด้วย คุณลองสังเกตว่าแป๊บเดียวนี่คือ โอ้โห มอนเลือดหลักล้านนะครับเข้า phase แล้วเดี๋ยวผมจะเล่น run ยาวรวดเดียวให้ดูทั้งสามห้องเลยว่าทีมทีมนี้ตอนนี้มันเก่งแบบมันเก่งมากๆครับแล้วมันแรงมากๆที่สำคัญมีจุดเด่นของทีมทีมนี้ครับคุณสามารถที่จะเล่นคุมระยะห่างกับตัวของบอสได้เวลาเราเจอบอสเนี่ยเรายืนยิงไกลๆได้เลยเดี๋ยวผมจะให้ดูในมอนห้องสุดท้ายด้วยผมจะเล่นแบบคุมระยะให้ดูนะครับอ่าอันนี้เราก็สามารถที่จะเอา Chevreuse นะครับทำ overload นะครับผมแล้วก็ buff เอ ที เค สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เรียบร้อยแล้วยิงปั๊บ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 โอ้โห hit damage เดียวรัวรัวมากแล้วมันมากนี่นะครับสังเกตว่าผมเนี่ยจะคุมระยะไว้นะครับผมอ่าแล้วก็เราสามารถที่จะสลับกด ulti ของโยยได้นะครับถ้าเกิดใครที่มีฟื้นฟูเพียงพอหรือว่าพลังงานมันวนทันนะแต่ว่าถ้าเกิดวนไม่ทันไม่ต้องกดก็ได้นะครับอ่าแล้วก็ burst ไปโหสังเกตว่าเล่นประมาณสามสิบวิครับเคลียร์ Abyss เป็นที่เรียบร้อยแล้วทีนี้มาห้อง last boss เลือดประมาณสามล้านนะครับตัวนี้แบบเถื่อนมากเราสามารถที่จะเล่นระยะห่างออกมาถอยออกมาถอยออกมาแล้วก็ทำ damage ชิวๆได้เลยเพราะว่าฟิตนั้นมันก็ให้นกยิงในระยะไกลได้เสายาเอะก็สามารถผ่าได้โยอิมิยะก็สามารถยิงในระยะไกลได้นะครับ Chevreuse เองก็สามารถที่จะกด skill ในระยะไกลได้เหมือนกันนะครับอันนี้ผมยิงไปโป้งเห็นไหมติดแล้วนะครับผมแล้วเมื่อกี้ buff เอ ที เค สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่านะครับแล้วก็อ่าเล่นต่อเลยโอเคสลับมาปึ๊บแล้วก็คุมเลยครับนี่นะฮะคุมระยะไว้ครับอยู่นอกๆวงไว้แล้วก็ยิงปั๊บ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 ประมาณสี่สิบวิครับจบ Abyss ห้องบนเป็นที่เรียบร้อยทำไม Chevreuse ถึง buff ได้แรงขนาดนั้นเพราะมันได้สั่นพ้องไฟ เอ ที เค อีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยครับเขา buff เอ ที เค สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ลดต้านทานธาตุไฟธาตุสายฟ้า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใครมี ซี หก ก็ buff โบนัส damage ได้อีกโอ้โหแรงเลยตัวนี้เดี๋ยวสุดท้ายนี้เรามาสรุปภาพรวมวิธีการปั้น Chevreuse กันครับตัวละครตัวนี้เอาแค่ ซี ศูนย์ ก็พอแล้วจากที่ผมได้ลอง test จากศูนย์ไปหกนะครับคือหกอ่ะมันจะได้ใช้หลักๆในตี้โยอิมิยะที่ที่แบบว่าค่อยๆฮิวใช่ไหมก็คือเราชาร์จยิงไปก่อนแล้วค่อยๆฮิวขึ้นมาแล้วมันก็จะ buff ทีละ ยี่สิบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จน buff ไปถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ โบนัส damage นะครับแต่ถ้าเกิดเป็นตี้ของไรเดนอ่ะมันได้แค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แรกผมก็เลยมองว่าถ้าจะเอาเรื่องความคุ้มค่าของตัวละครตัวนี้ ซี ศูนย์ ก็พอนอกจากเราจะอวยอวยค่อยไป ซี หก ครับเราจะปั้นเลือดไว้ที่ สี่หมื่น นะครับเพื่อทำให้ Chevreuse นั้น buff เอ ที เค สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ทำ crit rate ไว้ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยกำลังดีให้มันติดฟาโวส่วนใครที่ใส่เป็นหอกเลือดก็อาจจะไม่ต้องซีเรียสเรื่องฟื้นฟูก็ได้อันนี้แล้วแต่ว่าคุณอยากจะเล่น gameplay แบบไหนถ้าเล่นกับไรเดนมันต้องกด ulti ด้วยเพื่อไปเติม resolve ครับอ่ะผมเลยเลือกใช้เป็นหอกฟาโวเอามาเติมพลังงานนั่นเองอ่านะครับอย่างที่บอกไปถ้าไม่มีหอกฟาโวเพื่อนๆไปเล่นหอกสามดาวได้เลยอันนี้ยังไงทุกคนก็ต้องมีอยู่แล้วครับอันนี้คือหอกสลามหอกเลือดนะครับส่วน artifact เนี่ยจะเป็นสี่โนเบตหรือจะเป็นสี่เทนนาหรือจะเป็นสองเลือดสองเลือดก็ได้เหมือนกันครับถ้าในทีมเราไม่มีใครใส่สี่โนเบตก็ Chevreuse สี่โนเบตไปถ้าในทีมเรามีใครใส่สี่โนเบตแล้ว Chevreuse ก็ไปเล่นเซตอื่นได้ครับผมอย่างผมเล่นสี่เทนนาเพราะว่า มันสามารถที่จะทำให้ฟิตนั้น snap damage ไปได้ด้วยทำให้ฟิตนั้น damage มันแรงขึ้นครับผม วิธีการอัพ skill ก็ถ้าเน้น buff อะอัพแค่ skill E ก็พอแล้วนะครับ มันสามารถที่จะ heal ตาม max เลือดได้ด้วย ก็ภาพรวมตัวละครตัวนี้เป็นตัวละครที่เก่งน่าสนใจเลยเทพซ่าตั้งแต่ ซี ศูนย์ เลย แต่เป็นตัวละครเฉพาะทางนะ เพราะเล่นได้แค่ไฟกับสายฟ้าเท่านั้น และนี่คือเนื้อหาทั้งหมดในคลิปคลิปนี้ครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆทุกๆคน ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ และสำคัญมากๆเลยอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนตั้งเป็นแจ้งเตือนทั้งหมด เพื่อที่เพื่อนๆนั้นจะได้ไม่พลาดข้อมูลสำคัญสำคัญและไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ไม่พลาด live stream จากทางช่องออโต้วันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าและก็ใน live stream ครับบ๊ายบาย